หนาแม่นหนาแล้วสงกรานต์
เฮ็ดผ้าขวัญ ขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเป็นบ่น้องล่ะ
ได้อยู่
สมมุติว่ามีแฟนนี่แต่งงานแต่งหยังเฮ็ดผ้าขวัญเองได้นี่เนาะ
โอ้ยลูกเอ้ยก็สร้างถามเฮา
อ้า
ไป จักยามได้เฮาสิได้นะหมู่
วเนาะ โอ้คนงามคือเจ้านี่มือใดก็ได้นางเอ้ยน้องหล่าเอ้ยว่าแต่พ่อ
สร้างว่าแท้
เนาะ
โดยเอาเฮือนชาติแล้วซะก่อนเนาะ
มัน แม่น
ผู้มาอยู่กับห้อยข่อยว่าเฮือนแล้วนี่ยังมีแล้วเด้เนาะ
มีคนมาจีบแล้วไปจักดุงบ่ได้
แม่นเด้อ
บ่มี
เดี๋ยวมีคนมาจีบ
ยังบ่มีบ่เดี๋ยวนี้
พอเปิดเอาบ่ผู้บ่าวเอาบ่ผู้บ่าวสิติดต่อให้
บ่
ทิดทุ่งในนางทิดทุ่งนะ
บ่
มาว่าทิดทุ่ง
เบิ่งเบิ่งหน้าดู
สร้างหาให้ได้พี่น้องกันทางลูกเฮิมก็ได้
เบิ่งหน้าดูว่าทิศทุ่งเฮ็ดได้หน้าน่ะ
เบิ่งหาเบิ่งกล้อง ทิดทุ่ง
บ่ม่วน
ยังบ่ ปาโตพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้เห็นแต่น้ำลายซ่องพี่น้องเอ้ยพากันตัก เซลเซลเนาะพี่น้องเนาะ เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้รู้สึกว่าเพิ่นมาน้ำมาทาน้ำบ่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โดยเอาพี่น้องเอ้ยหลายคนก็ดีแล้วเพิ่นว่าเนาะหลายพีเปลืองไก่ว่าซั่นพี่น้องหลายไม้ใหญ่ก็เฮ็ดเฮือนงามว่าซั่นเนาะเอาหลายคนก็สรุปโดยรวมก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ยซอยกันคนละเล็กละน้อยเนาะ โดยเอา กราบสบายดีเด้อเนาะสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะพบพ่อกับบ่าวจันตอนค่ำๆบ่าวจันก็เดินทางมาแต่พูนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางเลข10เฮือนของเอื้อบันตาเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาต่อกันที่เฮือนซ่านของน้องอุทัยเนาะพี่น้องเนาะตอนค่ำๆแดงๆสิมืดๆแน่พี่น้องเอ้ย มาแล้วก็เฮ็ดมิดช่วยหม้ออยู่บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เบิ่งได้ส้มหลายซ่องพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาสดมาสวยตักดินขึ้นมาว่าซั่นเนาะ ก็ถือว่าเป็นดินนาเฮานี่แหละอันนี้พี่น้องเอ้ยมาก็คือ สิแตกไวเนาะแน่นง่ายอันนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ดีมุกดีใจ ผู้พี่น้องเอ้ยแผ่นผ้าเพิ่นก็ก่อเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โต <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาชมกันอีกเนาะพี่น้องเนาะตอนค่ำๆแลงๆพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะไวขนาดพี่น้อง <laughs> ไปสักเข้าไปทักทายสบายดีทั้งน้องๆเพิ่นสะก่อนคือสิบางตีนบางมือเบิดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เอามาได้จักรถจักรถเด้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ดีมุกดีใจนำเรา ก็ ซอยกันหลายคนพี่น้องเอ้ยไปเนาะเข้าเบิ่งเข้าส้มอันอีกพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ มาสีค่ำๆแน่เนาะแขกคนเพิ่นก็เมื่อเบิดแล้วพี่น้องเย็นอ่อนซ้อนอยู่เนาะ เหลือแต่ ยังบ่กี่รถนี่มั้งนี่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ โดยดีมกดีใจเนาะ ทางนี้ก็โอ้เพิ่นมาน้ำน้ำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ารู้สึกว่ามันก็ ลงน้ำแล้วนี่พี่น้องเอ้ยโอ้มาง่ายเนาะเพราะว่าดินมันเป็นดินทรายดิน ให้ดินนาเฮานี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องทางลุงเฮิมเฮาก็ มาค่ำก็บ่ได้น้อยหน้าได้พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็เนาะ คดเคียอยู่ <laughs> สบายดีเนาะทางนี้เนาะ
สบายดี
ยังเหลือแต่ห้องเดียวนี่ตัวซะนี่เนาะ
พอได้พูดน้ำมูพี่น้องเอ้ยมาเฮือนน้องอุทัยตั้งแต่เปิดคลิปแต่คลิปแรกผมบ่เชิญช่วยหยังที่ว่าอีกแกพี่น้องก็ได้
<laughs>
นี่ใครแน่มาเฮ็ดปะเปาะแปะๆไป โอ้ชวนจนเมื่อยได้ว่าจันได้เชยชำนี้นะ
แม่นบ่
เจ้า
ป้าตัว
อ๋อ
น้องเพิ่นกำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่เนาะคือสิบางตีนบางมือแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น อาบน้ำแล้วเราอ่ะบ่ไหวแล้วเราอ่ะลุงเข้ามาตอนแรกนะ
แม่น เนาะเบิดมือเลย
ฮ้อนเราอ่ะเบิดมือเราอ่ะ ลุงก็เลยเฮ็ดเองบัด
ยังอีก ยังห้องเดียวนี่นี่เนาะ
โดยชะขึ้นมาเดี๋ยวมันสิล่นลงทางนั้นบ่ะ
ตัวพี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตเด้อเนาะเบิ่ง
โดย
แต่เฮือนเพิ่นสิค่อนข้างเอวมันอยากสูงแน่เนาะ
สูงพี่น้องสูงอีหลียอมรับเลย
โอ้เบิดจักรถเด้นี่พี่น้องเอ้ย
ว่าได้แต่
เดี๋ยวสิลองถามเบิ่งทางน้องเพิ่นเนาะ
โดย เจ้าจังเบิ่งถามน้องเพิ่น
อันนี้แหละประตูที่ว่าจันแก้มาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ประตูนี่ทางบ่จันบ่นี่นะ
แม่น
จังพอแมงวันจับกับบ่ได้
<laughs> วงกบ <laughs>
เจ้าได้เลือกของงามเลยบ่จันเด้
โดยเนาะเอาสิ่งดีๆรถมามอบให้เนาะ
บ่อยากเชื่อพี่น้องเอ้ย บ่จันนะ เลือกของคันบ่งามบ่เอา
แม่น
ข่อยตอนแรกข่อยคิดว่าบ่จันนี่สิเป็นคนแบบว่าง่ายๆ
โดย
บ่แม่นพี่น้องเอ้ย คน เลือกของเป็นจังพอข่อยบ่แปลกจังได๋แม่น้องเชอผู้งามก็เนาะ
โอ้ก็ให้สมกับเงินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้สมกับเจ้าของที่เพิ่นมอบหมายให้เนาะ
มื้อนั้นน่ะไปซื้อกับลุงมื้อนั้นไปซื้อว่าวงกบเฮือน น้องอ้อมบ่หรือว่าเฮือนแม่นบ่ว่าจัน
เพื่อนสาวแมวเนาะ
เฮือนสาวแมว4 ล้านพี่น้องเอ้ย ห่านบ่งามบ่ถึกใจบ่เอา
<laughs> สี่ห้านเนาะ
ลุงเอาบ่จันวนไปยังน่ะมันบ่งามเพิ่นว่าอ้าวว่า
โดย
ถ้าลุงอะนะเว้ยลุงกับบ่ถึงกับแม่นอยู่เนาะว่าจะเอาเงินเพิ่นเนาะ
เงินเพิ่นให้มันสมกับ
แม่
ราคาเงินเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็เอาสิ่งที่มันสวยมันงามให้รถ
โดย จบมันงามเนาะ
แม่นแพงก็อย่ามันพี่น้องเอ้ย
โดย
ว้าโต โดยมาก็บ่ได้น้อยหน้าอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
พอได้พูดน้ำหมู่พี่น้องเอ้ย
ตักง่ายอยู่
พี่น้องเบิ่งทางช่องผู้เพิ่นมาก่อนก็อย่าลืมแบ่งมาเบิ่งทางบ่จันนำเด้อพี่น้องเอ้ยทางเบิ่งนำ
โดย โอ้ยโดยพี่น้อง <laughs> เอาซอยกันเนาะหลายคนก็ดีเด้เนาะหลายพีเปลืองไก่คือเพิ่นเว้านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย คันลายไม่ใหญ่เลยค่ะ
เปลืองผ้าเปลืองขวานว่าซั่นพี่น้อง
โอ้ ยแต่แม่นคำคมนำจากผู้ใหญ่คำสิงบ่เนาะ
<laughs> โดยคือสิเป็นหลังสุดท้ายเนี่ยมั้งนี่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่
โดย ว่าบ่แน่ได้บ่จันได้คันมันบ่พอก็มันต้องเอามาอีก
โดยพี่น้องเอ้ย
ต้องสั่งมาอีกถูกบ่ มื้อนี้ใส่ซกไอ้กระโปรงลาย
แม่นบ่
นึกว่าอยู่ทุ่งชาวันดา นึกว่ามาลายพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยเว้าน้องเพิ่นเจ้าก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเสื้อสีชมพูอองตองตัดลายเนาะ งามขนาดพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้พอแล้วว่าลงเพิ่มปล่อยให้
โธ่ ฮะ
อันแขกคนเพิ่นมามื้ออื่นพุ่นแหละ เนาะ
ผู้อื่นต้องมีคนมาหาหลายได้นี่เนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยซอยกันเห็น
ลุงเฮ็ดเบิดโดดมื้อเช้าเพิ่นมาบนมือเยียกเฮ็ดจักสิเว้าหยังนะ
บ่จันก็มารอบนึงแล้วพี่น้องเห็นทางหลายช่องเพิ่นกำลังถ่ายทำอยู่รถไปบ่จันกับพี่น้องเอ้ยทางอื่น
เอ้ย
ลุงเมื่อยบ่
ว่าน้องเพิ่นถามนั่น
โดยเจ้าสบายดีน้องว่าลูกล่ะ
เดี๋ยวสบายดีเด้อน้องหล่าทางนี้เนาะ สีชมพูอ่องต้องแท้มื้อนี้สีบานเย็นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอาบน้ำแล้วก็บ่ต้องมาจับก็ได้ดอก
<laughs> น้องหล่าจักหลังแล้วนี่
เอามาเพิ่นเอามา10ลังรถแล้ว
อ๋อ10หลังรถแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทั้งหมดนี่สิจักรถชนะ
น่าจะ 12
อันเบาเสียงเพิ่นว่าเพิ่นสิสั่งมาอีกสองรถ
อ๋อทั้งหมด 12
เพื่อมันยุบเนาะ
แม่นเพิ่นสิสั่งมาเพิ่มอีกเพราะว่าทางนี้
เพื่อเพิ่นมาน้ำนะเพื่อมันยุบลงไป โอ้
นึ่งข้าวนึ่งน้ำเลยบ่นาง
กำลังค้างลุง
กำลังข้างอยู่ว่าซั่น
นึ่งไม้เลยบ่หรือว่าอุ่นข้าวซื่อ
หนึ่งใหม่
เจ้าถามนี่เจ้าหิวข้าวบ่ลุง
<laughs>
หาสิแม่น
โอ้ช่างเว้าแท้
ว่าคำเจ้าหิวเจ้าก็ไปซื้อเป็ดมาอีกอ่ะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ <laughs> โอ้โดย
ก็นึกว่าสิยอ
อันนี้ก็อุปกรณ์ทั้งสร้างเพิ่นเนาะยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น
นี่
หลายอย่างมากอัน พลังงานแสงอาทิตย์ยามมื้อคืนหุ่งบ่น้องล่ะ หุ่งบ่ หุ่งแห้งอยู่บ่หุ่งโอ้
มาเก็บตกบรรยากาศตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย
โดยยามค่ำๆแลงๆเข้ามากับข้าวเข้ามาอันนี้นี่ลุงเข้ามานี่มาถามเรื่องข้าวเรื่องน้ำพี่น้องเอ้ย
นี่
มีผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเพิ่นให้ลุงมาถามยัน
ยันข้าวน้ำเพิ่นเบิด
ห่วงใยยันข้าวน้ำเบิด
ยังอยู่บ่น้องล่ะ
ยังอยู่
โอ้ยังหลายอยู่แบ่งให้บ่จันน้ำได้สักคำยังหลายก็ <laughs>
เจ้าเริ่มเบิดแล้วบ่
ลืมสีบ่
บ่หยอกได้พี่น้อง
ลืมสีบ่
<laughs> ฮะ
มาอยู่เฮือนน่ะลืมสีบ่เข้าเบิดน่ะ
แม่น <laughs> ข้าวสารเบิดเลยลืมสี
โอ้ยข้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าแท้ข้อยเว้าอยู่
ออกมาแต่ทางนอกพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาเนาะ
โดย โดย
<laughs> บ่หยอกน้องเพิ่น
อันนี้ก็ใหญ่ไว้ไวเนาะ
ส่ำเก่าเลยลุง
ใหญ่ไว้อยู่ลุงมันตื่นตาอยู่ คันมื้อนี้ก็เว้าง่ายเฮามาแวะเวียนมาตอนแลงๆเนาะ
แม่น
น้องเพิ่นก็เฮ็ดเบิดมื้อได้พี่น้องเอ้ย
แม่นโอ้เห็นหลายช่องอยู่
โดย
ตักซอยกันเนาะพี่น้องเนาะมีจักคนก็มามื้อนี้
ซอย
ก็ประมาณ20
ป๊าดโธ่
น่ะ แจ้งเตือนในโทรศัพท์ลุงนับเบิ่งแล้ว50ปลายเทื่อ
บ่ว่าแต่อันโทรศัพท์ลุงโทรศัพท์เฮาก็เบิดมื้อ
มื้อนี้นะ
โดย
จังหน่อยต่ำอยู่เลย
ก็ ดีมุกดีใจเนาะน้องหล่าเนาะมาซอยกันหลายคนเนาะ
แม่น
ทางน้องเพิ่นว่า หุ่มเข้ามาเทื่อละ4 เทื่อ5ยังบ่จักคำเว้าเพิ่นว่า
โดย
โดยจักสิปินอันช่องใดเนาะ
เอาไปมาโลดเพิ่นเว้ากันเองหั้นนะ
บางเทื่อ บางช่อง บางเทื่อบางช่องบ่ได้สบายดีซัก
อ่า
ลืม ยบหลายเทื่ออะไร
โดยพี่น้องเอ้ยก็จะพ่อบงพ่อเบื่อกันแน่พี่น้องเอ้ยเนาะติดตามนำกันเนาะเบิ่งชม
บ่ได้ชื่อ โดย บ่ได้ซื้อยานวดยาหยังมาบ่ไว้นวดแขนไว้ว่ายันยกเรื่อยแล้วมันปวดมันหยังไดบางเทื่อ
<laughs>
เนาะมันมีส่วนเด้พี่น้องเอ้ย
โดยถือว่าเป็นคนที่ว่า มาแฮงระดับหนึ่งเนาะสร้างช่องน้องเพิ่นกับพี่น้องใน
โดย
แม่น
ช่วงนี้
ทางมีพี่น้องมาช่วยเหลือหรือว่ามาเยี่ยมมายาม
อืม
ก็หลายคู่หลายคนหลายหน้า
โดย
ช่วยกัน
มากตาว่าภาษาบ้านเฮา
แม่น
ช่วยกันผู้เล็กผู้น้อยเนาะ
โดยเมื่อกี้นี่ก็ว่าสิมาถ่ายแล้วรถ โอ้ยว่ะคือแจ้งเตือนหลายแท้ว่ะ
ก็เลยไปทางอื่นก่อนเนาะ
จี้เนาะแม่น มาคือน้องอุทัยอยู่แต่ว่า
<laughs>
โอ้ลมน้ำน้องแตงโมเมื่อกี้นี่หน่วยบักใหญ่แตงโมก็ได้
โดย
ใกล้แตก
ใกล้สิแตกเลย
น้องแตงโมเบาะซื้อเพิ่น
ชื่อแตงโมพี่น้องเอ้ย
จักยามใดสิแตกหัวบ่ลง
เราว่าปวดเอวแหละแต่ว่าลุงถามว่าท้องจักเดือนเราบ่ฮู้
เดี๋ยว โอ้บ่หล่นแน่ซะ
เราก็
ปวดหลังปวดเอวนี่บ่หึงได้พี่น้องเอ้ย
แต่โดนแล้วแหละแต่เพราะว่าเราผัดคนอ้วนเนาะเราก็บ่ฮู้ประมาณมาฮู้หม้องใดนี่
อ๋อว่าเราท้องนะบ่
แม่น
น้องเพิ่นจนตีงเนี่ยจนปวดเอวจนหยังเนี่ย
เราจะเราถามว่าอ้าวเจ้าคือพาบ่เราว่าแม่นเราว่าลูกเราจนติ่งเราจั่งรู้
โอ้เม่นบ่มาก็สิบ่ฮู้เนาะบ่ขออนุญาตนำเนาะพี่น้องเนาะบ่ถึงหน้ารอบเดือนรอบหยังสินะ
โดย
เราก็บ่จักนำเลาคือกัน
เว้าถามไปถามมาทั้งผัวก็บ่ฮู้ทั้งเมียก็บ่ฮู้รถ งงเอาชื่อเอาว่าฉันก็เอานี่แล้วว่าพอได้ซื้อขนมกินฉันว่า
มาสรรพบุตรจับกล้องให้แน่เนาะอันยืนโอ้ล้มกันกับมือเฮ็ดน้ำได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ปากเว้ามือทำได้เพิ่นว่า ได้จัก10ส่วนก็ยังดีได้พี่น้องเอ้ย
เจ้า จับก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
เอาเจ้าสิจับหยังเจ้ามาช่วยนำกันนะแม่
เอ้าคือบ่เว้าแต่ตอนแรกฉัน
ช่วยกันเด้อเจ้าเด้อ
<laughs> โดย
เดี๋ยวข่อยสิยืนให้กำลังใจแล้ว
อ๊บ จัก
เพราะว่าข่อยเส้นมันบ่ดี
ซาวส่วนเนาะจักซาวส่วนเอา
ได้อันบ่ยันสิหายเฮา
ซอยกันพี่น้องเอ้ย
บ่ให้ดอก
โดย
โอ้อาบน้ำแล้ว
เอาอาบน้ำแล้วบ่แม่นบ่
อาบก็อาบไม่ได้น้องละ
อาบแล้วก็อาบไหม
นาน
ฮ้อนเบิดคืน
คือว่าถ้าว่าบ่เฮ็ดก็สิอาบคือเก่านะเพราะว่าอากาศ
แม่
แม่นเนาะ
มันร้อน เนาะ
โอ้ดินถือว่าส่วนง่ายเนาะ
ดินทรายนี่คันว่าน้ำมานี่เจ็บเลยเด้เนาะนางเนาะ
ดินทราย
แม่น
เพิ่นขนมาแต่ไสน้องล่ะ
บ่อนเก่าเดิม
เอาบ่อนเก่าอ้ายบ่ทันได้ฮู้บ่ได้ทันได้ถามจักเที่ยบ่อนเก่าก็คือเก่าแหล้วเนาะ
ตามเฮากับเจ้าก็คือกันแหละอยู่แต่เฮือนเฮาก็
อยู่ไสก็พ่อ
อยู่บ้านพ้นซิม
อยู่พ้นซิมโอ
คนมาแต่ไกลตัวสนี
้
คนเสียมบ่คือพ่นนิ่มเนี่ยนี่
เนาะพี่น้องเนาะ
พ้นชิมพ้นชิมพ้นชิม
บ้านพ้นซิมพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่เราเป็นพ่นนิ่มพ่นนิ่มอยู่นะ
แม่นแม่นแม่น บางคน FC บางคนเพิ่นนั่นว่าคอมเมนต์เข้ามาในช่องลุงว่าพ่อตู้นี่เมาเหล้าบ่ว่าซั่นว่า
นี่
บ่เลยเมาเด้อพี่น้องเด้อบ่กินเหล้าเมาสุราเด้นั่นน่ะ
เสียงเพิ่นเสียงเป็นแนวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
บ่กินเหล้าเมาสุราแต่หมากัดเมื่อวานนี่
เป็นนี่เลยก็
หมาครบ
มาครบแล้ว
โดยเอ้าแล้วเบิ่งนี่ช็อตเมื่อกี้นี่
เมื่อคืนนี้
บ่ได้ซักคือซักยาบ่
ชักแล้วเราอะชักแล้ว
ซักแล้ว
เข็มละ500ผู้ใดพี่น้องเอ้ย
ชักมันเป็นโครงการซักที่วะนะ
เมื่อคืนนี้เฮากำลังเฮ็ดเวียกอยู่ เฮาก็บ่ฮู้ว่าซักหยัง
มาไผมาตัวเองนี่บ่
บ่มาผู้อื่นเฮากำลังเฮ็ดเวียกอยู่ว่าสินอน
คนเนี่ย
ลูกสาวเพิ่นหัดจนพลาดหัวกระไดลงไปหาพ่อ
แล้ว รถก็
เขามานำบ่มาพบพ่อ
จักอัน ถือทางบ่ถือก็เอาไป
<laughs> ระมัดระวังเด้พี่น้องเอ้ยเนาะหมูมา
แล้วไปซักอยู่ไสนะ
อยู่โรงหมอทหาร
น้องหมอทหารคณะหมอทหารเป็นโครงการนะเพิ่นบ่ได้คิดเงินบ่นั่นล่ะคิดอยู่บ่
ก็คิดอยู่
ติดอันตราย
เท่าไหร่นะ
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เอาใบอันนั้น
บ่
เจ้า
ไปเด้ใบตัวละไปตอนแม่
เนาะบ่สำนึกครัว โอ้
เจ้าเอาเสียให้เงินน่ะ
พระเจ้ามาเสียให้เนาะ
โอ้เพิ่นเสียให้อยู่เสียค่
โอ้
500 บาท
โทรศัพท์บ่
า
500 บาท
ค่า อยู่ค่ายา
ไปถิ่มไป
เข็มหนึ่ง500 บาทบ่ตู้ว่า
แม่น
โดย
มากันลูกบ่อนี่สิ
แพงแน่บักฮุ่งชุกนี่พี่น้องครับพี่น้องมาเรื่อยนี่บ่ค่อยมีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เข็มละ 500
เอาก็ปิดเอา
เขาปิดแล้ว
กับพี่ <laughs> โอ
โอ้ยบ่แจ้งในกัวพ่อให้เจ้าก็ได้
้
เนาะเขา
หลายคู่หลายคนเนาะมากับปิดให้พี่น้อง
โดยเขาเห็นไผก็ยาก
จนเหียนเนาะนะครู
ก็จนเบิด
อย่า
เหียนมาเลย
เอาไปโลดเพราะว่าช่วงนี้เราบ่ได้ชุบกิน
เบิด
เออ
ระวังได้เสียบมันหัวเล็บตีนนุ่งเฮิมมาห้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาครบนะมาครบนะเป็นห้อยแต่เสียบปตีนหาย บ่แห้งอีกพี่น้องเอ้ยลุงสิไปต่อ
เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะไปมาช่วยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อย
โอ้ ย พอแล้วนะบ่จัน
พอบ่
พอแล้ว
ไหวเลยดิ
เช้าได้นี่เนาะ
มันฮ้อนนะลุงนะ
เอา
อย่างห้องมันก็บ่
เพราะว่าแม่นได้บ่จันหาแต่มาเฮ็ดกินนี่ ลุงเฮ็ดแต่หึงเติบเลยเข้าไปซะข้างในก็โดนเติบเมื่อกี้นี่นะ
เนาะเพิ่นมาน้ำมาจักตุกได้จักถังได้นี่
ประมาณ2หรือ3นี่
ป้า
เฮาก็บ่ฮู้เพราะว่าเพิ่นเอามาเฮาก็บ่
แต่ว่าดินชายนี่คันลงในแจบคักได้ดินชายนี่แน่นอิดเลยแหละ
3,000 ลิตรได้เลยพี่นะ
น้องอุทัยคือน้องอุทัยนี่สิเฮ็ดบันไดทางไหนนางคิดว่า
เฮาก็บ่ฮู้
ต้องทางนี้อยู่แล้ว
นี่เพิ่นว่า
ประมาณนี้
หลายคนนี่เพิ่นสิให้เฮ็ดอยู่นี้เนาะ
แม่นต้องทางนี้อยู่แล้ว
ขึ้นไปนี้
บางคนเพิ่นสิให้ลงทางนี้แต่เฮา
บันไดนะ
แม่น
ถ้าทางนั้นน่ะบ่ค่อย
ก็บ่ฮู้
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเช็ดห้องอยู่ทางนี้อีกเด้บ่จัน
ถูกปานใด
แม่น
เฮ็ดห้องทางนี้ก็ต้องทางนี้อยู่แล้ว
ขึ้นตรง
เนาะ
สร้าง
นี้เนาะ
ขึ้นทางนี้เนาะ
เพิ่นว่าสิเฮ็ดทางนี้
5ขั้น
ก่อสร้างทางนี้ทางนี้ขึ้นทางนี้แล้วก็
แม่น
เฮ็ดเอียงมา
เข้าหัน
เฮ็ดทางนี้น่ะถูกแล้ว
โอ้
ถูก
บันไดน่ะ
หวังว่าหลังสงกรานต์นี่สิได้ขึ้นเฮือนเนาะนางเนาะ
ต้องพี่น้อง
หนาแม่นหนาหลังสงกรานต์
เฮ็ดผ้าขวัญ ขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเป็นบ่น้องล่ะ
ได้อยู่
เอ้าก็เพิ่น
สมมุติว่ามีแฟนนี่แต่งงานแต่งหยังเฮ็ดผ้าขวัญเองได้นี่เนาะ
เฮ็ดเนาะ
โอ้ยลุงเอ้ยก็สร้างหามเฮา
อ้า
มา จักยามใดเฮาสิได้นะหมู่
วเนาะ โอ้คนงามคือเจ้านี่มือใดก็ได้นางเอ้ยน้องหล่าเอ้ยว่าแต่พ่อ
สร้างว่าแท้
เนาะ
โดยเอาเฮือนชาติแล้วซะก่อนเนาะ
มัน แม่น
ผู้มาอยู่กับห้อยคอยว่าเฮือนแล้วนี่ยังมีแล้วเด้เนาะ
ญาติกันแน่เนาะ
มีคนมาจีบ
แม่นเด้อ
เป็นญาติกันแน่เนาะ
แล้วไปจักดุงว่าได้
บ่มี
เดี๋ยวมีคนมาจีบ
ยังบ่มีบ่เดี๋ยวนี้ โอ
พอเปิด
เอาบ่ผู้บ่าวเอาบ่ผู้บ่าวสิติดต่อให้
้
บ่
ทิดทงในนางทิดทงนะ
บ่
หวังว่าทิดทง
เบิ่งหน้าดู
สร้างหาให้ได้พี่น้องกันทางลุงเฮิมก็ได้
เบิ่งหน้าดูว่าทิศทงเฮ็ดได้หน้าน่ะ
เบิ่งกล้อง ทิดทง
บ่ม่วน
ยังบ่ โอ้ยทงนอนกันอันงามลึกได้พี่น้องมองเพลินๆนี่
โดย
จะขี้ไล่ได้เนาะแต่ว่าเอาขอโทษขออภัย
เบิ่งจริงแล้วนี่แม่นแต่จริงแล้ว
แต่ว่ามองเบิ่งลึกๆเนาะแล้วเป็นคนงามลึกพี่น้องคนอื่นเนาะ แม่น
เจ้าเจ้าเจ้า
กะไผก็แล้วแต่น้องหลานเนาะขอให้เป็นคนดีเนาะ
แม่
ฮักเฮาแล้วก็ดูแลครอบครัวเฮาได้ก็
บอกง่ายๆก็
ดีมุกดีใจนำเบิดนะพี่น้องเอ้ย
ว่า ดูแล ใส่ใจ
แม่นเบิ่ง
ในครอบครัวให้
ศึกษากันดีๆซะก่อนเด้อน้องหลานเด้อเนาะก่อนสิเอากับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าฮักมักกันมือสองมือได้ปักกันโลดนี่บ่ได้เด้เนาะ
ปักนี่คือเสียบบ่
บ่
เอาเสียบปลั๊ก
โอ้ย ลุงเฮิม
พี่น้องบางคนก็สิคิดไปไกลได้พี่น้องไอ้คิดลุงเว้านี่คือว่าเอาว่าจันมาปลั๊กมันก็ต้องมีเสียบปงเสียบไฟ
ปักนี่คือแบบว่ามักฮักกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอากันเลยเนาะ
บ่ได้เนาะเฮาต้องเบิ่งระยะยาว
โดย
ถ้าเฮาเห็นหลายครอบครัวเลยได้
แต่ว่าอยู่กันบ่ได้
มักฮักกันแบบว่า
ใจฮ้อน
มือสองมือเอากันโลดนี่
โอ้ใจฮ้อนเนาะ
บ่อยากรอดเลยพี่น้องอยู่กันบ่ได้เนาะ
บัดนี้มันผิดพลาดมาได้แก้ยากเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
โอ้ย คันบ่พาซายาดีก็ลุงสิเอาแล้วบาดนี่ เอาได้พี่น้อง
มาซาดีกว่าบ่มาเลยทุกเฮิมเอ้ยเนาะเพิ่นว่า
โอ้ได้พูดได้ คันว่า ถ้าเพิ่นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า
โอ้บ่จันหายเฮาแล้ว
YouTube ช่องไหนยังบ่ทันได้ชวนนี่ ชวนเด้อพี่น้องเด้อได้พูดเด้อ
โอ้ค่อยได้แล้วช่วงหนึ่งกินนี่
เลย
ได้หรือบ่
ได้แล้ว
โอ
แต่ก็มีเหือ
้
เบิ่งกันเด้
มีแห้งค่อยแล้วล่ะ
อลันไปอีกเนาะ
โดย
ลุงหน้าที่เจ้าจะว่าที่จะขึ้นอยู่นี่มันจอมแล้วลุง
ยอมแล้วก็จะฟ้าวก่อนมื้ออื่นซะนางไงให้ผู้อื่นซะซะ
มันค่ำเลยเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
มันมืดเลยจังได๋ไฟไหม้หัวเข่าเจ้าอีหลายังบ่ปิดได้อันนั้นน่ะ
มีแต่ บ่แม่นดีได้คอนกุ้มๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ยผู้
ปิดก่อนมันก็บ่ฮ้อนทั่วถึงแล้วว่าพอแล้วพอแล้วไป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 เศร้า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 
ไปจ้ะ วางตีนวางมือก่อนพี่น้องเอ้ยทางนี้
หนึ่งข่าวได้แล้วกับพ่อม
ไปช่วยเข้าผู้เนาะ
โอ้
สังหารเป็ดให้แล้วป่ะนี่
ไม่เป็นส่วนบ่แม่นแน่ตั้งไว้เดี๋ยวเอาไปมาดินเจิญมาวัดหัวเจ้าของกันด้วยว่าแต่อันนี้อีก
โดยพี่น้องเอ้ย โอ้ลมกันตอนค่ำๆเนาะ
ปิดแหน่หวดเข่าหวดน้ำ
นั่งไปที่มันจะบ่แดด
ทางไม่ตู้เฮากับพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทีนี่มันแดด
เขี้ยวหมากยิ้มเปื้อยอยู่เนาะทางนี้เนาะโอ้ยสบายดีเด้อแม่เด้อเนาะ
แซ่บได้เลยนะ
เกือบเป็นโทษว่าจันเด้
เขี้ยวหมาก
หอมจำเข่า
นี่พี่น้องเบิ่งดูนี่
ของไม่
หมากพี่น้องเอ้ยหมาก
ของแซ่บของผู้เฒ่า
โอ้ยน่ะไปไปนี่เขาก็บ่
ผู้
จีข่อยจี
ไปเลยเขา
เนาะ
จักบาทได้เนาะ
คือเด็กก็ได้บ่ได้หูเฒ่า
มีหยังกินน้องล่ะมื้อนี้ตอนแลง
บ่มี
บ่มีเลย
ตำมะฮุ่ง
เฮ็ดได้ลงเฮิมบัดนี้น้องเพิ่นบ่มีแนวกิน
บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิเชือดเป็ดให้ข่อยกินอยู่กิน
ตัวบ่เฮ็ดเด้อเป็นไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำนอนมาเพิ่นสิหาบ่อนนอนได้ ขาเพิ่นบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยว้ายเนาะ
ไปหยอกไปเชิงเนาะ
ว่าจันก็กินบ่ได้คือกันได้เป็น
เชือดข่อยก็บ่กล้ากินนี่ไงกันแล้วข่อยก็ได้
เนาะ
จะเขาสิกล้าขาหรือบ่
เห็นในคลิปคือว่าน้องกำลังสิเผาถ่านบ่
แม่อยู่นอกพูด
อยู่พุ่นบ่
หากะกอง
มันเป็นแบบไรเต่าทานนะผู้ค้าบ่จันไปเบิ่งดู
ตัว
เลี้ยงถึกวิธีอยู่ว่าเนาะ ใช้อันนั้น
เผาถ่านแบบเผาถ่านผีเผานี่เตาผี
โอ้เจ้าทานดี
บ่เตาผีเพิ่นเอิ้นเนาะ
เจ้าปี
แบบธรรมดาบ่ได้เป็นเตาอบพี่น้องเอ้ยง่ายอยู่ตัวนี้เนาะเอ้ยเกษาเฮาเฮ็ดประจำพี่น้องเอ้ย
ส่วนหลายแถวนี้มีแต่เตาพี
ขอโตกันจัก
บ่มี
แม่น
เล็กน้อยพี่น้องเอ้ย
เตาอบหรอก
นี่ลุงนั่งเต็มแท่งอยู่
อาบเนาะน้อง
หัวโหนกัน
แม่เจ้า
ตลกนะเจ้าเนาะตลกแล้ว
โอเค โอเค
บ่ได้พ้อกันหลายมื้อตลกนะตลกขึ้น้แล้วซุมื้อนี่มีคนมาสอนวิชาให้แล้วน่ะ
พี่น้องเอ้ยเนาะโอ ย โดย
การเว้าการจา
ชูบ่ได้ว่าเดี๋ยวนี้น่ะ
ฮะ
ชูบ่ได้ว่าเจ้ากับบัดนี้
โอเคเนาะพี่น้องเนาะกะโอ้ยังอีกมื้อสองมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยหวังว่าคือสิ สำเร็จเนาะเอาดินเอารอนเข้านะครับมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันการต่อเติมออกมานี่พี่น้องเอ้ยสิเป็นรูปร่างแบบใดบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ จักสิเฮ็ดห้องกั้นห้องอยู่หม้องใด กะรอลุ้นเนาะเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอุปกรณ์ส่วนหลายนี่สิผ่านทางเบาเสียงพี่น้องเอ้ยเนาะ กะยังหลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะเป็นใบประตูประต่าง ก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ ใบประตูใบหน้าต่างเนาะแล้วก็เหล็กลาที่ว่า จะต่อเติมออกมาพี่ใดพี่น้องเอ้ยโครงหลังคาทั้งนี้ก็ยังหลายอยู่เนาะเอานั่นก่อนพี่น้องเอ้ยเอาส่วนสำคัญตัวนี้ก่อนเนาะมาหน้ามาใน ตักดินตักรอนซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นกำลังใจให้ทางน้องอุทัยเพิ่น ถือว่าเป็นน้องที่ว่ากตัญญูพี่น้องเอ้ยเนาะฮู้คุณซอยเดือพอ
ลมไว้ก็มีแฮงบ่
ตู้ไม่ตู้หักแพงกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะดีมุกดีใจน้ำลาว โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาโอเคสำมื้อนี้ให้น้องเพิ่นเฮ็ดอยู่ให้กินใส่สาเนาะทางบ่จันก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนซ้ำน้องมื้อนี้
โอ้ยบ่มี
หลายคู่หลายคนเพิ่นเอาหยังมาฝากแน่
ตามเคยบ่จัน
เป็นน้ำเนาะเป็น
ใช้ว่าบ่มีน้ำใจนะลูก
แม่
ของกินเล็กๆน้อยๆเนาะ
ว่า
โดย
ใช้ว่าบ่มีน้ำใจนะบ่มีนะมาผ่ากันน้ำใจได้ผ่า
บ่น้ำใจเด้เนาะมาอันเฮ็ดมาส่วนดินซอยเนาะ
โดย
โดยตอนค่ำๆมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยไวขนาดเนาะสร้างเฮาเนาะ
โดย
ติดตั้งค่าเดียวนึงพี่น้องเอ้ย โตแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาดินเข้าแล้วก็มาน้ำเนาะแล้วก็จักสิเกาะออกมาพี่บ่
แม่น
โอ้โดยพี่น้อง
โดย เพิ่นเว้าว่าอันบ่าวเสียงว่าถ้ามีอันงบมาก็ต้องได้ก่อออกมาอีก
ตอนนี้ยังขาดอยู่บ่
แม่น
โดยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่จันก็สิลองถามทางบ่เสียงอีกรอบนึงเนาะว่าขาดเดือหยังแน่เนาะ โอ้โดยพี่น้องเอ้ยเอ้าจังใดก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะน้องล่ะเนาะคือเพิ่นเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยอยากซ่าให้คานเนาะอยากนานให้แล่นเนาะเพิ่นว่าเนาะ
โดย โดย
โดย
โดยตู้แม่เพิ่นเขาสิได้ยินเรื่อยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยคน
ไปแล้ว
บูฮานเนาะ
โดย
<laughs> โดยเอาอันเฮ็ดอยู่ให้กินซะเด้อน้องล่ะเด้อเมื่อป้าก่อนบัดนี้เนาะสบายดีเนาะน้องล่ะ
โดย โดยสบายด
เดี๋ยวผู้หดเข่าเจ้าใหม่แล้วไปจักพี่น้องเอ้ยคอนกุ้มอยู่
ี ยังหา
<laughs> เตาถ่านเตาแก๊สเพิ่นสิได้ใช้งานมือเฮือนซานเพิ่นแล้วผู้ใดเนาะ ใช้ถ่านเอามาให้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย ประหยัดเนาะ
นั่นก็
<laughs> เมื่อป้าก็เด้อพ่อตู้เด้อ
นี่ย
เป็นนี่ได้อันมาแข่งเจ้านะเบิ่งหั่นอันนั้นมาครบนะพี่น้องเอ้ยอ๋อนี่
นี่
โอ้มันแบบยังบ่ได้เข้าคักอันนี้เนาะ
เออ
ถ้ามันคักๆแล้วนี่โอ้ยมุนไปเลยนี่พี่น้องเอ้ย
เจ้าอัน
ปวดบ่เจ็บบ่
บ่เจ้าหนูเอายามาใส่ เจ้าหนู
โอ้ไปเฮ็ดนี่ได้จังหมาจังครบ
บัดนี้
ไปดิ้นบ่
ดึก
เจอหมาแม่ลูกอ่อนไปจักเนาะ
บ่แม่นมา
<laughs>
มันคือ
โอ
คน้
เศร้าไปไว้เด้อพ่อตู้เด้อ
เออ
เดี๋ยวซักยาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ช่างแล้ว
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย เอาเนาะก็มาครบทางประตูเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นคุ้มไว้อยู่ทางนี้เนาะเป็น ปูนพี่น้องเอ้ยลายโตนเติบเนาะอยู่นี่เนาะ3โตน4โตนพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนห้ำทึมลงมานี่ก็เปียกไปแล้วนี่เนาะ <laughs> เอาโอเคซะพี่น้องเอ้ยไปบ่บุญเนาะ ลาก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าเฮือนซานของน้องอุทัยเพิ่นให้พี่ให้น้องเบิ่งส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะกะหลายคู่หลายคนก็อาจจะได้เบิ่งได้ส้มจากหลายช่องนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้อง ตามเคยเนาะให้ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นสดสวยด้านบงกบพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กะดีมกดีใจนํพี่น้องเอ้ยได้ มีผู้มาช่วยหลายคู่หลายคนกันเนาะเอาโอเคสำหรับมื้อนี้ บ่าวจันไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันกับบ่าวจันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน สบายดี